แผนสัปดาห์หน้านะ ตอนนี้มันเนี่ยไม่ทำไส้เลยนะคะ นิดเดียวเองตรงนี้นะ เนี่ยค่ะ มันคือทำไส้น้อยมากนะคะ แล้วก็ปรับตัวขึ้นไปแล้ว ชนะปลายไส้ซ้ายมือเรียบร้อยนะคะ new high แล้ว new high อีกเนาะ high แล้ว high อีกนะคะ ในส่วนของมันค่ะ ขึ้นได้เปรียบอย่างชัดเจน เดี๋ยวสุขาพาไปดู week นะ week เอาอันนี้ไม่ใช่ week มาค่ะ week ในส่วนของ week จะเห็นได้ว่า week เนี่ยเขาผ่านกรอบ sideway ไปได้แล้ว นี่นะคะ ผ่านกรอบ sideway ไปได้แล้วนะ ในส่วนของ week ขากรอบขากบเขาพาดกรอบไปได้เรียบร้อยแล้ว ยืนกรอบ sideway ได้แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาจะลงมาเก็บ body นะคะ เขาจะลงมาเก็บ body สุขาก็จะมีเป้าเก็บ body ของ week ก็คือปลายไส้ตรงนี้นะ ปลายไส้ตรงนี้นะ แล้วก็ที่กรอบเดิมของเขานะคะ พี่ก็เตรียมไว้เลย ปลายไส้อยู่นี่ นี่นะ แล้วก็กรอบเดิม พี่ก็ไปตีโซนไว้ ตรงเนื้อตรงไส้นะคะ ตรงเนื้อตรงไส้ของ week นะ สุขาเปลี่ยนสีก่อน สุขาจะใช้ week สีส้ม จะได้รู้ว่าเป็นเส้นของ time frame ไหน พี่เตรียมไว้แบบนี้นะ ถ้าเขาจะลงมาเก็บ body เขาจะลงมาที่ปลายไส้นะคะ เขาต้องลงมาปิด gap ปลายไส้ตรงนี้ถึงจะสวยนะ หรือลงมาสุดแท่งเลยนะคะ เดี๋ยวรอดูนะ อันนี้เราเตรียมโซนไว้นะสำหรับในการวางแผนสัปดาห์หน้านะคะ แล้วเดี๋ยวย่อยไปดู time frame day กัน time frame day time frame day ค่ะ ยกมาอย่างเดียวเลย ยกมาไม่มีพักไม่มีมาทำสวิงเลยนะคะ day นะ พี่ๆจะเห็นได้ว่าสวิงเขาสูงขึ้นใช่ไหมคะ low เขาสูงขึ้น เนี่ย low เขาสูงขึ้นสูงขึ้นมาเรื่อยๆ ตอนนี้เขาก็ยังขึ้นอยู่ ยังไม่มีการกลับตัวเลย ถ้าเขากลับตัวเขาจะเกิดเป็น PA sell นะ ถ้าเขากลับตัว ถ้าเมื่อไหร่ day เขาจะทำ high อะค่ะ เดี๋ยวเขาจะเกิดเป็น PA sell แบบนี้ นี่นะแล้ววันนี้สุขาใช้ iPad มันจะไม่ถนัดเหมือนคอมถ้าเกิดว่าเขาเกิดเป็นPA กลับตัวลักษณะแบบนี้แสดงว่าเขาทำ high ใหม่แล้ว แสดงว่าเขาทำ high ใหม่แล้ว อันนั้นอะเราค่อยเด้ง sell แต่วันนี้มันยังไม่เกิดภาพนี้ เพราะฉะนั้นหน้า buy ยังได้เปรียบอยู่นะคะ ถ้ายังไม่เกิดภาพนี้หน้า buy ของ day ยังได้เปรียบอยู่ แล้ว day จะมาเก็บ body ถึงไหนล่ะ day จะเก็บ body ถึงไหน ถ้าเอามองแต่แท่ง day นะคะ ก็จะมี ปลายไส้นี้ถูกไหมคะปลายไส้นี้นะที่เราเห็นแล้วก็เนี่ยค่ะปลายไส้กับเนื้อเทียนตรงนี้นะแล้วปลายสุดท้ายก็คือเต็มแท่งนี้เลย สุขาก็จะเตรียม time frame day ไว้แบบนี้ day สีน้ำเงิน อย่างนี้ เนี่ยค่ะสุขาก็จะดูโซนเก็บ body เตรียมไว้แบบนี้นะคะ ถ้ากราฟลงมาแล้วไม่หลุดโซนที่เราตี มี pattern มี PA buy ใน time frame H1 H4 เราย่อ buy ได้แสดงว่าขา buy ยังอยู่นะคะแสดงว่าขา buy ยังอยู่ แต่ถ้าเขาล้นปลายไส้แท่งก่อนหน้าตรงนี้ ถ้ากราฟวิ่งลงมาล้นปลายไส้แบบนี้ ให้ไปดู H4 นะคะถ้าก็เกิด PA sell ก็ค่อยเด้ง sell มากับเขานะถ้าเกิดเขาหลุดปลายไส้นี้นะ โอเคจดไว้เนาะจดไว้นะคะถ้าเกิดว่ากราฟเนี่ยเขาไม่หลุดโซนที่เราตีไว้แล้วเกิด PA buy พี่ย่อ buy ไปกับเขาได้อีกนะพี่ยังย่อ buy ไปกับเขาได้อีกนะคะเพราะว่าแรง buy เขายังมาอยู่ยังไม่ได้เกิด PA sell ใน time frame day เนาะเพราะฉะนั้นน่ะ swing high เขายังไม่ทำนะคะตอนนี้หน้า buy ได้เปรียบอยู่นะคะ แต่ถ้าหลุดไส้ตรงนี้มาก็มีโอกาสที่จะกลับลงไปเพื่อเก็บ body ของ week นะคะ body ของ week ที่เราเล็งไว้ก็คือเนี่ยเนาะปลายไส้ที่ตีไว้อะค่ะปลายไส้สีส้มสุขาตีไว้ของ week ของ day สุขาตีน้ำเงินไว้นะคะตีสีน้ำเงินไว้ แบบนี้นะ นะคะในส่วนของ day get เนาะ get นะคะ ถ้าไม่หลุดโซนที่เราตีไว้มี PA buy ย่อ buy ได้นะแรง buy ยังอยู่นะคะแต่ถ้าเกิดเขาล้นมาแล้วถ้าเขาล้นมาแล้วมีโอกาสแล้วถ้าเกิดเกิด PA sell แล้วหลุดลงมามีโอกาสไปเก็บ body ของ time frame week นะคะไล่แต่ละ time frame แบบนี้นะมันเป็นความสัมพันธ์ของ time frame multi time frame เปลี่ยน time frame ดูบ่อยๆจะได้รู้นะคะว่าที่มาที่ไปมันไปถึงไหนนะคะ โอเคพอมาดู H4 พอมาดู H4 เส้นที่เราตีไว้เพราะฉะนั้นเนี่ย ที่สุขาบอกว่าเอาไหนมาลองกาง Fibo ดูหน่อยสิ อ่ะ โอ้ยเสียงสุขาหาย มา กาง Fibo ดูหน่อยว่าจะย่อมาได้ถึงไหน ถ้า Fibo เนี่ยค่ะที่เรากาง จาก ต่ำสุดขึ้นไปนี่ใช่ไหมคะ โซน50จะอยู่ที่3556นะคะ50อยู่3356แล้วก็ 61.8 อยู่3545นะคะ แล้วสุขาขอตีสวิงนี้หน่อย ถ้าตีสวิงถ้าเอาสวิงนี้50จะอยู่ที่3571 61.8อยู่ที่3565นะคะสุขาก็จะเล็งไว้แบบนี้ นี่ อย่างนี้ ปึ๊บ ถ้าเอาล่าสุดนะโซนมหาชนถ้าเกิดว่ามันก็สวยนะตรงเนี้ยถ้าเกิดสมมติเกิด PA buy เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะมันเป็นโซนที่เรารอเก็บ body ของ day เนาะ ถ้าเกิดเขามาถึงนะคะถ้าเขามาถึงแล้วมี PA buy บริเวณนี้พี่สามารถย่อ buy ได้นะคะมันยังยกไปได้อีกตอนนี้ โครงสร้างขาขึ้นยังไม่เสียเพราะฉะนั้นพยายามย่อ buy ไปก่อนนะคะยกเว้นแต่ว่าเขาลงมาชนะ low นี้มาชนะ low นี้แบบเนี้ยมันเสียทรงดูเนื้อเทียนนะคะเนื้อเทียนต้องชนะนะสุขาเอาเนื้อเทียนสุขาไม่ได้เอาไส้นะ ถ้าเกิดว่ากราฟลงมาปิดจบเนื้อเทียนอันนี้ time frame H4 เนาะถ้า H4 ชนะ low นี้ให้มาดูที่แนวรับนี้ค่ะว่าเอาอยู่ไหมถ้าแนวรับนี้เอาไม่อยู่ก็ลงมานี่ค่ะมาก้อนด่านตรวจนี้นะเขาจะมาหาก้อนด่านตรวจนี้อย่างเงี้ย ค่อยๆไปทีละ step นะคะพยายามหาด่านตรวจก่อนนะ พอเราได้รู้แล้วว่าโครงสร้างหน้า buy ได้เปรียบเราก็มาเล็งดูว่ามันไม่ควรจะหลุดตรงไหนก็ไม่ควรจะหลุด50 61.8นะคะ ถ้าหลุดมาก็ไม่ควรจะมาเกินก้อนด่านตรวจก้อนนี้แล้วต้องมี PA buy กลับขึ้นไปคืนแต่ถ้าหลุดก้อนนี้มาได้มาดูซิ ด่านตรวจนี้เอาอยู่ไหม ถ้าด่านตรวจนี้เอาอยู่เดี๋ยวเขาจะเกิด PA buy บริเวณโซนด่านตรวจนี้พี่ค่อยย่อ buy ขึ้นไป นะคะเอาแบบนี้นะ สังเกตด่านตรวจเอาไว้ดูว่าด่านตรวจเนี่ยเป็นกลุ่มแนวรับแนวต้านได้อย่างดีแล้วล่ะค่ะแล้วเขามักจะ เอาไว้ดูนะไอจุดรับต้านไอจุดพวกแนวด่านตรวจอย่างเงี้ยสุขาจะเอาไว้เป็นจุดรอเข้าออเดอร์ จุดรอของสุขาจุดยืนรอของสุขาก็จะเป็นกลุ่มพวกนี้แหละ นะคะ กับแนวสวิงเนี่ยที่สุขาตีโซนมหาชนไว้กับพวกเนี่ยไอ้รับต้านที่มันจะมาเก็บ body อ่ะสุขาจะหาเป็นจุดยืนรอไว้ แล้วพอกราฟมาถึงถ้าไม่มี PA แสดงสุขาก็ไม่เข้าออเดอร์ ถ้ามันแดงแดงแดงลงมาไม่มีเขียวเลยสุขาก็ไม่เข้าไม่ใช่ว่าเอ้ยกราฟมาถึงแล้วกดเลยอย่างเงี้ยไม่เอานะคะมันเสี่ยงแหกนะมันมีโอกาสแหกได้เพราะเราไม่รู้เลยว่ามันจะมี volume จนไปทะลุจนเสียโครงสร้างหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นสุขาก็จะรอว่ามันมี PA ตรงจุดที่เรายืนรอไหมถ้ามันมาแล้วมันมี PA กับตัวสุขาถึงจะออกออเดอร์แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เทรดปล่อยเลยค่ะสุดท้ายแล้วอ่ะเดี๋ยวเขาหมดแรงเดี๋ยวเขาหาทางกลับตัวกราฟมันไม่ลงตลอดมันไม่ขึ้นตลอดยังไงยังไงมันก็ต้องมีจังหวะพักตัวมีจังหวะทำสวิงเพราะฉะนั้นน่ะ เอาที่ตาเรามองเห็น นะคะไม่ bias ไม่เอาคำว่าคิดว่าน่าจะเบรกรับนี้แหละคิดว่าน่าจะเบรกด่านนี้แหละแต่ขอให้เป็นราคาปลอดภัยมองเห็น SL มองเห็นจุดที่จะ TP แล้วค่อยเข้าออเดอร์